Here in Thailand, the land of the free.
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชได้ติดต่อทาบทามให้มนุษย์ล้อหญิงเหล็กคุณลัดดา แทมมี่ ดักเวิร์ธวุฒิสมาชิกคนดังจากรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกามาเป็นทูตอารยสถาปัตย์กิตติมศักดิ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรต้องไปถามพ่อใหญ่เสริมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากันละครับ
Here comes
คุณแทมมี่หรือคุณลัดดา ตัวเขาเองเขารักเมืองไทยเขาก็บอกผมว่าถ้าตั้งในเรื่องของตามกฎหมายเราได้รับอนุญาตจากรัฐบาล แต่ถ้าตั้งเป็นการภายในที่เราจะตั้งเนี่ยท่านยินดีเลยนะครับ และผมก็เลยต้องถือโอกาสกราบขอบพระคุณ เพราะท่านคือผู้หนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพวกเรา ท่านจะให้ความร่วมมือและมาร่วมทำงาน อันนี้ก็เป็นข่าวดี
Wonderful culture. How can
ก็นับเป็นข่าวดีของประเทศไทยในเวทีโลกเลยนะครับที่คุณลัดดา แทมมี่ ดักเวิร์ธสมาชิกวุฒิสภาคนดังจากรัฐอิลลินอยส์ลูกครึ่งไทยอเมริกันอาจจะได้มาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาและนานาชาติครับ
For everyone. In the